สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้เราไม่มีอร่อยแบบง่ายๆนะแต่เราจะมามี เปิดถุงช้อปกันคือน้าได้ไปซื้อมาหลายวันแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้เอามาเปิดเพราะว่าพอดีว่าสามีเนี่ยไป เจอ เขาเรียกว่าอะไรล่ะไม่ได้ไปทำงานที่ต่างประเทศหรอกแต่ว่าบริษัทเขาครบรอบยี่สิบห้าปีหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเขาเลย บริษัทพาไป ฉลองเนาะที่ประเทศกรีกจ้ะเราก็มาดูกันเลยดีกว่าน้าก็ไปได้อันนี้มา remove remover pen ก็ เออ มันก็เป็นเหมือน เหมือนปากกาเนาะ ที่ เอาไว้เวลาที่เราทาเล็บมาจากก็ตามตามในรูปเลยนะเวลาที่เราทาเล็บแล้วมันสีเล็บออกมาที่ตามนิ้วอย่างเงี้ยเราก็เอา มันเป็นหัวแบบนี้นะปากกาเนี่ย มาถูๆเอาออกเดี๋ยวเราค่อยมาลองกันจ้ะน้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะใช้เป็นหรือเปล่านะเพราะว่าก็เพิ่งจะเห็นแล้วก็เลยได้ซื้อมาเนาะ แล้วก็ อันนี้เป็นของที่ ให้สามีซื้อมาให้นะ จริงๆแล้วเนี่ย เออ น้าเนี่ยบอกเขาว่าเอา eye primer นะแต่ได้มาเป็น eye cream ของ แม็ก นะแต่ก็ได้ยินว่า <laughs> ได้ยินโมเมเขาพูดมาว่าดีก็เลยโอเคซื้อมาผิดไม่เป็นไรเดี๋ยวจะลองใช้ อืม ก็ นี่เลย โอ๊ย ช่างมันตก <laughs> โอ้ยเก็บหน่อยก็ดี แล้วก็มี bronzer จ้ะ ของ แม็ก นะชื่อสี Matte Bronze ก็เป็นสีนี้ น้าก็ไม่ได้มี bronzer หลายอันนะนะมีของของ L'Oreal แต่น้าว่าของ L'Oreal น่ะ packaging มันไม่ค่อยดีอ่ะน้าเคยน้าเคยซื้อที่ทาตาเอ่ออายแชโดว์นะแล้วก็ bronzer นี่แหละแล้วฝามันเนี่ยชอบหลุดออกจากกันน่ะน้าก็เลยไม่ค่อยชอบ อ่าแล้วก็ไปได้สีทาเล็บมา เออ สี่ขวด เดี๋ยวเดี๋ยว สีแดงนะอันนี้ของ L'Oreal นะเคยซื้อมาใช้แล้วนะว่ามันใช้ดีมากแล้วตอนนี้ที่โอเรียนในเมืองเนี่ยมันก็ลดราคาจากที่ขวดละน้าเนี่ยจะไม่ค่อยซื้อสีทาเล็บที่เป็นราคาแพงนะมันราคาเต็มนะมันขวดละเท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวขอดูก่อนแต่ตอนนี้มันเหลือขวดละสามสิบเก้า เออ ราคาเต็มนะมันห้าสิบเก้าปกติน้าซื้อซื้อใช้เนี่ยขวดละยี่สิบกว่าโคนของยี่ห้อ Depend อืม เพราะว่าน้าเป็นคนที่ไม่ได้ทาเล็บบ่อยนะพอดีว่าที่ทำงานเนี่ยทาเล็บไม่ได้แล้วก็เลยถ้าเกิดว่า หยุดนานๆเนี่ยอย่าง สองวันสามวันเนี่ยก็ถึงจะได้ทาเล็บเนาะก็เลยถ้าซื้อแพงอ่ะมันมันเหมือนกับว่า มันเสียเงินโดยใช่เหตุนะเพราะว่ามันไม่ได้อยู่กับบนมือเรานานๆอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นสีนี้ อันนี้ก็ของ L'Oreal ด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวเราก็มาลองทากันเลยจ้ะ แล้วก็ เป็นของ ยี่ห้อ Mavala นะ สีนี้สี Deep Blue จ้ะ แล้วก็ สีขาว อ่ะ คือสีขาวเนี่ยลูกสาวน้าเคยซื้อมาใช้แล้วของ Depend แต่ว่า มันต้องทาหลายรอบอะถึงจะออกเป็นสีขาวเนาะ แล้วน้าก็ไปได้ เทียนหอมมา สองอัน คือตอนนี้ Orient City ไม่ใช่ตอนนี้หรอกวันที่ไปซื้อน่ะเขาลด สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งห้างเลย แต่อันไหนที่มันมีลดอยู่แล้วเนี่ยเขาจะไม่ลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้นะก็ไปได้เทียนหอมมาเอ่อของที่ร้านของร้าน มูจิ นี่เลย อันนี้ก็เป็นกลิ่น Jasmine and Black Olive นะ ออกเขียวๆ หอมมากเลย แต่ว่าไม่รู้ว่าถ้าเวลาจุดออกมาแล้วเนี่ยมันจะหอมหรือเปล่านะ มันก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ราคาเต็ม หกสิบ ตอนนี้เหลือ วันที่ไปซื้อน่ะเหลือ สี่สิบแปด โคนจ้ะ แล้วก็อีกอันนึง เป็นกลิ่นนะอ่านไม่ออกอ่ะ Elder Flower Elder Flower นะ อืม อันนี้ก็หอมเหมือนกัน เดี๋ยวเราค่อยมาจุดกัน เพราะว่าปกติเทียนหอมที่น้าซื้อเนี่ย ก็น้าก็ไม่ได้ซื้อยี่ห้อดีๆหรอก ก็คือถ้าเห็น ถ้าเห็นว่าตรงไหนลดราคาก็ซื้อมาใช้ ซื้อมาเนาะ แต่พอเวลาจุดตอนดมนะหอม แต่จุดนะมันไม่ค่อยมีกลิ่นอ่ะ มันไม่มีกลิ่นหอมมากเหมือนเหมือนตอนที่มันไม่ได้จุด ก็เดี๋ยวเราค่อยมาลองจุดกันดูจ้ะ แล้วก็ได้ไปซื้อห่อมาซะอย่างสวย อ่ะ นี่นะ ก็ไปซื้อมาแป้ง แป้งพับจ้ะ มันก็เป็นแป้ง อะไรอ่ะ เออเอาของ Giorgio Armani นะ จริงๆแล้วอ่ะนะไม่ได้ตั้งใจจะไปซื้อแป้งเขานะนะตั้งใจไปซื้อลิปสติก อืม แต่พอดีว่าก็ถามเขาถึงเรื่อง เรื่อง foundation นะ เพราะว่าหลายคนเขาพูดถึงว่าดี ก็เลยเขาเลยบอกว่าฉัน เธอก็ลองเอาแป้งไปเอาลองซื้อแป้งไปใช้ดูก่อน มันก็เป็นแป้งผสม foundation นะ ก็นาใช้สีนี้ มันเป็นสีเบอร์หกนะ แล้วก็ ตัวแผ่นอันนี้ของเขาเนี่ย มันเหมือนเป็นแผ่น แผ่นนาโนไหมอะตัวแผ่นพับเนี่ย เนี่ยอืมเดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยมาลองใช้กันดูแล้วกันว่ามันจะดีอย่างที่เขาว่าจริงไหมเนาะ แล้วเหมือนกับมันเป็นแม่เหล็กดูดอะไอตัว packaging มันเนาะ แล้วเพิ่งจะรู้นะว่าเวลาไปซื้อไอ้อย่างเงี้ยนะไม่รู้ว่าที่เมืองไทยน่ะเหมือนกันไหม แต่ที่นี่อะคือมันจะไปซื้อแบบเป็น unrefill ก็มันตลับไม่ได้อย่างนี้ เป็นตลับพลาสติกธรรมดาเนี่ยจ้ะ พอทีนี้นักเลยว่าเออเอาแค่ unrefill นั้นก็พอ เพราะว่าขนมขนาดอะไรมันก็เท่ากันนี่แหละ น้ำหนงน้ำหนักตัวแป้งใช่ไหมล่ะ แล้วก็ไปกินอาหารจีนก็คือคิดที่อาหารจีนนั่นแหละก็ไปกินอาหารจีนกับลูกก่อน พอจะกลับบ้านก็เลยว่าเอาวะไหนๆก็มาอยู่ในนี้แล้วแล้วมันก็ลดสิบเปอร์เซ็นต์แค่สองวัน วันรุ่งขึ้นนะไม่ได้เข้าในเมืองไงก็เลยว่าเอาไปซื้อตัวตลับมันมา คือตัวแป้งอะสองร้อยกว่าโครนตัวตลับอีกสองร้อยกว่าโครนรวมแล้วก็ห้าร้อยกว่าก็ค่อนข้างจะแพงนะคือนะจริงๆแล้วไม่ได้ใช้อันที่แพงอย่างนั้นนะเออตัวแป้งอะสองร้อยสี่สิบลบไปสิบเปอร์เซ็นต์ก็ลบไปยี่สิบสี่โครนเนาะตัวตลับก็เออไหนล่ะอันนี้ไม่ใช่ <laughs> บินไม่รู้ไปไหนแล้วอะ <laughs> เอออะแล้วก็นี่จริงๆแล้วคือจะไปซื้อลิปสติกอันนี้ที่หลายๆคนเขาพูดถึงเออว่ามันสวยมันดูดี ก็เลยตั้งใจจะไปซื้ออันนี้อันเดียว แต่ได้ไอ้อันนั้นมาด้วยอ่ะตัวแท่งอะสวยเลยเชียว ก็เป็นสีนี้จ้ะเออสี่ร้อยจ้ะเออก็เป็นสีที่หลายๆคนพูดถึงเนาะอ่ะ เนี่ย สีสวยเลยทีเดียวแหละ แล้วก็มันจะมีหลายหลายรุ่นเนาะหลายรุ่นหลายอะไรอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นแพคเกจจิ้งมันก็เหมือนจะดูดเข้าไปเหมือนกันเนาะอืมมันจะมีถ้าเป็นหลอดสีดำเนี่ย มันจะอยู่ติดทนนานมากกว่าสีจัดจ้านมากกว่า ส่วนถ้าเป็นหลอดสีแดงเนี่ยตามที่เขาบอกนะ เป็นหลอดสีแดงเนี่ยมันก็จะเป็นสี สีเดียวกันนี่แหละ แต่ว่ามันจะบางมากกว่าก็คือทาเป็นกลางวันได้ ส่วนอันนี้ทากลางคืนมันจะดูดูดีสุด อืมเสร็จแล้วเขาก็ให้ ตัวทดลองมานะ มันก็เป็น เป็นเซรั่ม เดี๋ยวนะจะค่อยลองทาตอนแต่งหน้านะ แล้วก็เป็นน้ำหอม แบบทดลองมา จะอ่านว่าไงล่ะ สีหรือสี เอส ไอ น่ะ อืม คือคือกลิ่นเดียวกันแต่ว่าอันนึงจะเป็น เป็นแบบหลอดแต่พกพา ไม่ออกอีกอะ ไม่เป็นใจเลย อืม อ่ะ เป็นแบบสเปรย์นะ ก็ดีเหมือนกันจะได้เอาพกพาไปไหนได้เนาะมันเล็กๆ แล้วก็อันนี้มันเป็นแบบขวด เดี๋ยวเรามา ดมกันเลยดีกว่า อืมกลิ่นหอมใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูแล้วกันว่าอีกสองชั่วโมงผ่านไปเนี่ย มันยังจะหอมบนตัวน้าแบบนี้อยู่ไหม เดี๋ยวเรามา ทาเล็บกันเลยดีกว่าจ้ะ เรามาลองกันเลยเนาะ จะได้รู้ว่ามันออกมาหน้าตาแบบไหน เอาจ้ะแล้วก็ทากันเสร็จแล้วเนาะน้ำไม่ค่อยจะทาเก่งสักเท่าไหร่ก็นี่เป็นสีที่ได้เดี๋ยวเราก็รอแห้งสักหน่อย กว่าจะแห้งเนาะเราก็มาทา top coat กันเลยดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มันจะได้ติดทนนานๆเนาะ นาก็ทาเออ glitter เป็นบางเล็บเนาะก็จะได้เห็นว่าไอ้เล็บที่ไม่ทาน่ะมันได้เป็นสีไหน แล้วก็มาทา ข้างด้วย ถ้าถามว่า ทาสองข้างคนละสีกัน ออกจากบ้านไหมออกจ้ะ นานาก็ชอบสีทาเล็บนะคือบางทีก็ทามันห้าสีห้าเล็บเลย คือชอบทุกสีแล้วจะให้มาทา สิบเล็บสีเดียวอย่างเงี้ยแล้วมันมีหลายๆสีอะเสียดายสงสารสีอื่นๆไม่ได้ออกมา โชว์ตัวบ้างเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทามัน ทุกสีทุกเล็บอืม แต่ว่า เล็บเท้าเนี่ยนะทาสีเดียวเพราะว่าเล็บเท้ามันไม่มีใครเห็นอะแล้วมันก็อยู่นานคือเราไม่ต้องล้างหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะถ้ามันถ้ามันไม่หลุดออกแต่ว่าเล็บมืออย่างที่บอกคือ อย่างดีก็อยู่ได้แค่สองสามวันแล้วก็ต้องไปทำงานอีกแล้วไงก็ต้องล้างออกอืมนี่จะเป็นสีที่ได้นะอืม เห็นไหมความแตกต่างระหว่างทา กับไม่มี glitter กับไม่มี glitter นะอืมสีแดงนี่เป็นสีที่สวยเลยทีเดียวสีสีสีน้ำเงินก็สวยนะนะถ้าทาไปเที่ยวกลางคืนเนี่ยใช้ได้ทั้งสองสีเลยส่วนสีขาวก็ ข้างนี้ค่อนข้างจะสกปรกสักหน่อยสักเท่าไหร่นะส่วนไอ้ปากกาเนี้ย remover pen เนี่ยน้ายังไม่ทำความเข้าใจกับมันเลยเดี๋ยวถ้าใช้ดีไงเดี๋ยวจะมาบอกต่อจ้ะอ๋อราคาที่น้าบอกไปเนี่ยเป็น Swedish crown นะคือน้าไม่มานั่งบวกลบคูณหารเป็นเงินไทยเนาะเพราะว่าตกเลขเอาเป็นว่าไปบวกลบคูณหารกันเอาเองแล้วกันคือคนที่คนที่อยู่ที่นี่แล้วได้ดูคลิปนี้ก็ลองไปหาซื้อนะจ๊ะตอนนี้ก็ลดราคาหลายล้านอยู่แล้วก็ เอ่อถ้าอยู่ที่เมืองไทยก็ลองไปดูแล้วกันสีแดงเนี่ยของ L'Oreal แล้วก็ glitter ของ L'Oreal นะไม่รู้หรอกว่ามันจะอยู่ที่ราคาที่เท่าไหร่นะแล้วก็สีน้ำเงินนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่เมืองไทยจะมีขายหรือเปล่าของ Mavala นะจ้ะเดี๋ยวเราก็ไปดูการแต่งหน้ากันเลยว่าที่ซื้อมาใช้ได้ไหมนะอาจจะใช้ผลิตภัณฑ์อื่นๆมารวมอยู่ด้วยนะเพราะว่า <laughs> มันมีอยู่แค่สองสามอย่างเองเนาะมันมันมันไม่ครบอ่ะเอออ่ะเรามา ลองจุดเทียนหอมนี้ดูสี jasmine แล้วก็ jasmine กับเอ่อ black olive เนาะ ว่ามันจะหอมไหม น้าก็จุดไว้ข้างๆนี่แหละ เออ ถ้าได้กลิ่นยังไงแล้วเดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะจ๊ะ ก็ไม่อยู่ คือน้าถ่ายเนี่ยถ่ายกับ กล้องจากโทรศัพท์มือถือนะ น้าไม่มีกล้องอันนั้นที่ดีๆเราก็มาเอาผมขึ้นกันก่อนเลย นี่ขึ้นไป แล้วเราก็มาเตรียมปากกันก่อนเลย ถ้าจะทาลิปสีแดงขนาดนั้นแล้วก็ ทาลิปมา
เอาจ้ะ แล้วก็ มาเริ่มทา eye cream กันเลยนะ ที่น้าได้มาก็ทาทาไป ก็รู้สึกเหมือนเย็นสดชื่นดีนะ ก็คงเหมือนที่โมเมเขาว่ามั้ง พอทา eye cream ตัวนี้แล้วมันเหมือนทำให้ตื่น มันทำให้ตาเหมือนตื่นตัว แล้วเราก็ใช้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร จะเป็น primer ไหมล่ะ เออ ของ Benefit ใช้ปิดรูขุมขนที่มันกว้างๆเนาะ อืม ก็ทาๆไป น้าแต่งหน้าค่อนข้างแรงนะ <laughs> เออ นั่นแหละ แล้วเราก็มาใช้ เอ่อ Foundation ของ Dior นะ วันนี้นะใช้ Dior จ้ะ ใช้ใช้ไป เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะไม่ค่อยจะได้ใช้สักเท่าไหร่ น้าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแต่งหน้าบ่อยนะ นานๆถึงจะแต่งสักที วันนี้จริงๆแล้วก็ แต่งหน้าเพื่อที่ว่าจะลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่ได้ซื้อมาอย่างที่บอกเอาไว้นั่นแหละจ้ะ ก็เลยถือโอกาสได้แต่งหน้าซะเลย เราก็อย่าลืมทาคอด้วยนะ อืม เสร็จแล้วเราก็มาใช้ อ้าว ผิดด้าน <laughs> เสร็จแล้วเราก็มาใช้ไอ้ คอนซีลเลอร์ ปิด ปิดใต้ตาเนาะ ให้ตามันดูสว่างขึ้นมา แล้วนะก็เลยเอามาทาทาตรงสันจมูกหน่อยนึง จริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยมีหรอก แต่ว่าทาทาไปมันก็จะได้เหมือนมีจมูกขึ้นมาบ้าง คือน้าไม่ได้ใช้ไฮไลท์อันที่เป็นครีมเนาะ มีเศษเหลือๆจากคอนซีลเลอร์เราก็มา ทาทาไปที่จมูก อืม นั่นแหละ แล้วก็ เหลือติดนิ้วติดอะไรนิดๆหน่อยๆก็มาทาตรงรอบๆจมูก แล้วทีนี้เราก็มาใช้แป้งตัวที่เพิ่งซื้อมา เรียกว่าเพิ่งได้มาใหม่เลยจ้ะ น้าใช้กับแปรงนะ เพราะว่า มันจะได้ดูไม่หนามาก คือน้าลงคอนซีลเลอร์ เอ ไม่ใช่สิ เขาเรียกว่าอะไร ลงไอ้ ตัว foundation ไปแล้วเนาะ อีกอย่างนึงตัวแป้งตัวนี้มันผสมเป็นผสม foundation ด้วย ถ้าใช้ ถ้าใช้ พับของมันเนี่ย เดี๋ยวมันจะดูหนาจนเกินไปนะ ก็เลยใช้เป็นแปรง อ่ะ ลูกชายมาละ ให้เขาทำกาแฟมาให้ กาแฟเย็นนะจ๊ะ อืม แล้วก็ปัดปัดแป้งไปก็ดูเหมือนดูนวลดีนะ ไม่ดูไม่หนามาก ดูเหมือน จริงๆแล้วถ้าแต่งแค่นี้ก็ดูเหมือนจะเป็นธรรมชาติได้เลยเหมือนกัน แล้วก็มาเขียนคิ้วเลยจ้า ที่เขียนคิ้วหน้าก็ใช้ของ Anastasia นะ สีคาราเมล คือวาดกรอบเอาไว้น่ะ ของ Anastasia เพราะว่าตัวปลายดินสอมันจะเล็ก แล้วนะก็จะเอาของ เอ่อ Etude House ที่น้าไปได้มาจากเมืองไทย ระบายสีด้านในจ้ะ ตามอย่าง ตามอย่างในวิดีโอเลยนะ แล้วเราก็มาใช้สีมัสคาร่าคิ้วจ้ะ สีออกแดงๆหน่อย <coughs> ก็นะจะทาย้อนกลับมาก่อนนะ แล้วก็ถึงจะทาตาม ตามรูปคิ้วที่ ที่เรามีจ้ะ คือย้อนสอนแล้วก็ถึงจะค่อยทาปัดไป มันก็จะได้สีที่ ที่เต็ม เต็มที่เนี่ย เขาเรียกว่าไงล่ะ เหมือนเราได้สีกลบมาเต็มๆ เราก็ใช้ เอ่อ พาเลตของ Too Faced มันจะมีอยู่สาม สามลุคให้ได้เลือกนะ เอาแค่สีตัวที่เป็นสีออกสีครีมเฉยๆ เพราะว่าวันนี้เราจะทาปากแดงนะ จะไม่ทามากที่ตานะ ที่ดวงตาจะไม่ จะไม่ใช้อะไรเลยนอกจากสีครีมอันนั้น อืมคลิปนี้นานสักหน่อยนะ เพราะว่าไหนๆก็แต่งแล้วก็เลยแต่งตัวด้วยเลย แล้วก็มาปัดขนตาจ้ะ เอ้ยไม่ใช่ พูดผิด เอ่อ อะไรล่ะ ดัดขนตา แล้วก็ปัดขนตา มาสคาร่าก็ใช้ของ Lancôme นะ Hypnose รุ่น Limited Edition อะไรของเขานั่นแหละ เราซื้อมานานแล้วแหละ แต่ว่ามันยังไม่หมดอ่ะ ไม่ค่อยได้ใช้ มันก็เลยไม่แห้งด้วย เพราะไม่ได้เปิดปิดเปิดปิดมันไง อืม แล้วเราก็มาเขียน อินไลเนอร์เลย ดินสอก็ของ Urban Decay อะไร twenty-four seven อะไรของเขานั่นแหละ แล้วก็มาใช้ bronzer ของ แม็ก ที่น้าเพิ่งได้มานะ เดี๋ยวก็มาดูกันว่ามันใช้โอเคไหม กับผิวสีของน้านะ แต่เท่าที่ทาดูนะก็ว่าโอเคอยู่ คือไม่ดำมาก คือสีน้ำตาลเนี่ยมันไม่เข้มมากจนดูเหมือน ดูเหมือนไปเหลาดั้งมาซะเยอะหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าน้าเห็นบางคนเขาจะทาแบบ อื้อหือ เต็มที่มากเลย สีดำที่ข้างจมูกเนี่ย อืม แล้วเราก็มาปัดข้างแก้ม มันจะได้ดูหน้ามีกรอบหน้านะ ดูเหมือนผอม ทั้งๆที่หลอกลวงเนาะ <laughs> เออ อ่ะ ลูกชายเดินมาอีกรอบนึง คือเขา <laughs> มารอว่าให้ไปทำข้าวผัดให้เขากินน่ะ เออ แล้วก็เลยว่า เออ เดี๋ยว เดี๋ยวรอแต่งหน้าให้เสร็จก่อน เดี๋ยวจะไปทำให้ เพราะว่ามันก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะ ถ้าเกิดมาถึงจนไอ้ bronzer แล้ว มันก็เหลืออีกไม่นานแล้วอ่ะ เขาก็เลยนั่งรอ ฮะ แล้วเราก็มาใช้ไฮไลท์นะ สี Soft and Gentle มีอยู่อันเดียวนั่นแหละ เดี๋ยวนะว่าจะไปหาซื้อมาเพิ่มอีกสักหน่อย แต่ยังไม่รู้ว่าจะซื้อของอะไรดีไง อืม เดี๋ยวต้องรอดูคลิปของคนอื่นๆเขาก่อนว่าเขาแนะนำอะไรมา แล้วเราก็มาปัดแก้มจ้ะ น้าลืมดูสีขอโทษด้วยจริงๆ ลูกสาวกับแฟนเขาก็เดินผ่านไป อืม วันนี้มีคนอยู่บ้านด้วยหลายคน อ่า น้าก็จะติดขนตาด้วย ก็ขนตานี้นะได้มาจาก เอ่อ มาบุญครองนะ แผงหนึ่งก็มีอยู่หกคู่ สามร้อยห้าสิบบาท น้าติดขนตาไม่เก่งก็เลยไม่ได้ติดให้ดูนะ อืม แล้วเราก็มาปัดขนตาล่าง เออ แล้วน้าก็ไปได้ขนตามาอีกหลายแผงเลยจากสำเพ็งแผงห้าสิบบาทเอง คือน้าไม่ค่อยได้ น้าไม่ซื้อขนตาที่ราคาแพงนะ ก็มีกับเขาอยู่คู่หนึ่ง คือน้าเป็นคนที่ไม่ค่อยถนอมขนตา คือใช้ไม่เป็นน่ะ พอเวลาถอดออกใช่ไหม เราก็ต้องทำความสะอาดว่าเอากาวเก่าที่เราติดเนี่ยเอาออก พอเวลาน้าดึงออกบางทีดึงเอาเส้นเอ็นที่มันเขา เขาเรียกว่าไง เส้นเอ็นที่ว่าเขาเอาไว้ร้อยขนตาน่ะ ดึงออกมาด้วยขนตาพังหมดเลย ก็เลยไม่ลงทุนที่จะซื้อขนตายี่ห้อแพงๆมาใช้ เอาถูกๆแล้วกัน เพราะถ้าเกิดว่ามันพังมันก็ไม่เสียดายเงินสักเท่าไหร่ อ่ะ เราก็มาต่อด้วยลิปสติกกันเลยนะ ก็ใช้เป็นพู่กันนะทา อืม ไปก่อนให้มันนำร่องอ่ะ เออ ก็เป็นลิปสติกที่ได้มานั่นแหละจ้ะ อืม ถ้าเราใช้พู่กันทามันจะสีออกไม่ไม่ไม่แดงมากสักเท่าไหร่นะ จริงๆแล้วถ้าทาแค่นี้ก็ไปข้างนอกได้เลยกลางวัน แต่เราจะมาทาทั้งแท่งจะเอาแท่งมันทาเลยของน้าเองก็ทาที่ปากได้โดยตรงเลยโดยที่ไม่ต้องมาคิดอะไรเยอะแยะ ถ้าทาทั้งแท่งเนี่ยสีมันจะแบบชัดมาก ก็ไปเที่ยวกลางคืนได้ นี่ แล้วก็ปล่อยผม คือผมเนี่ยนะจะไม่ค่อยทำอะไรมากนะ เพราะมันเป็นผมสั้นทำอะไรมากก็ไม่ได้ แล้วก็อย่าลืมที่จะเอานิ้วอมเข้าไปแล้วก็ดึงออกมานะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นแล้วลิปสติกมันจะติดฟัน อ่ะ แล้วเราก็มาดูชุดที่จะใส่กันเลยจ้า อืม ก็เป็นกางเกงกระโปรงนะของซาร่านะ ได้มาจากเมืองไทย เป็นกางเกงขาสั้นข้างใน ส่วนเสื้อด้านในก็เป็นเสื้อกล้ามของ Guess จ้ะ ได้มาจากที่ไทยเหมือนกันที่พารากอนนะ แล้วก็เสื้อสูทด้านนอกก็เป็นของซาร่านะ ซื้อที่นี่ที่สต็อกโฮล์มนี่แหละ แล้วก็กระเป๋าก็เป็นของ Donna Karan New York ก็คือ ดี เค เอ็น วาย มันจะใช้ได้อยู่สามอย่างนะ ก็คือเอามือสอดเข้าไปใน
ในตัวด้าน
ด้านหน้าคล้องแขนแล้วก็สะพายข้างจ้ะ สวัสดีจ้า